ข้างหลังประมาณ2 คืบ นี่ ออกตัวพร้อมกันใบมีด อุ้มดินเต็มพร้อมกันอีก นี่ยันมาได้เปรียบขวัญเยอะกว่า เจ้า L50 ใบมีดสวดกันแล้วเอาสวดกันแล้วนี่นี่ มา เอาเอา เอา นี่ หนีออกบ่ออกหนีออกบ่ออก ออกบ่ออกโอ้ยันมาเอาตอนนี้เจ้ายันมาอยู่ทางดาก ห่างจากบั้นท้ายเจ้า L50 ประมาณ2 เมตร บี้เข้ามาบี้เข้ามาหนีไม่หนีน้องส้มสมหวังหนีไม่หนีหนีไม่หนีพี่แดงมาแล้วพี่แดงมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหพี่แดงมาตอนนี้ถึงล้อหลังแล้ว ล้อหลังมาถึงล้อหน้ามาถึงล้อหน้าเอายังไง พี่ส้มไม่ยอมพี่แดงถอนคันเร่งนิดหน่อย นี่โอ้นึกว่าถอนคันเร่ง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ คลิปนี้พามา เปรียบเทียบกันหน่อยครับ ระหว่างเจ้ายันมานะครับ EF 514T 51แรงม้าแล้วก็เจ้า L5018 SP 50แรงม้าครับ ใครมันจวดกว่ากันพี่น้อง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับ เจ้าใบมีดดันดินหน้านี่ของเจ้า L50 เนี่ย ใหญ่กว่าพี่น้องใหญ่กว่า นะครับใหญ่กว่าหรือว่ามันสูงกว่านะครับ แต่ว่าความกว้างนี่ซ้ำกันซ้ำกันพี่น้องซ้ำกัน นี่ เจ้ายันมานี่ใบมีดซ้ำ L47 ครับ ส่วนเจ้า L50 ใบมีดก็จะ สูงกว่านิดนึงครับ นี่ นี่ โอ้โห เอา พี่น้องดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ แต่ไอ้แรงไม่แรงไม่รู้ครับ แต่ทำงานแบบนี้แบ่งเงินถอกันละพี่น้องเอ้ย มา แล้วแต่ผู้มักครับค่ายไผค่ายมัน ผู้ใดมักรุ่นไหนก็ว่ารุ่นนั้นดีครับ ไอ้รถทำงานไม่มาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยพี่น้องเด้อนี่ครับ ชอบรุ่นไหนเล่นรุ่นนั้นครับแต่นี่ มีโอกาสครับได้ดันด้วยกันเลย ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ เอารุ่นไหนแรงไม่แรง เอา นี่พลัง SP ดูพลัง SP สักก่อน ไม่น้อยน่าจะยันมาเลยนะผมบอก นี่คือเจ้าพลัง SP ครับ นี่ มาดูไอ้หนุ่มท่อยาวกันหน่อย โว้ว นี่ ไอ้เจ้ายันมานี่ได้เปรียบท่อยาวกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ดูบักกิ้งล้อก็น่าจะรู้ครับใครไวกว่า แต่เรื่องหอบดินก็ต้องเป็นเจ้า L50 ครับใบมีดใหญ่กว่าเห็นได้ชัดครับ เอาออกตัวพร้อมกันเจ้ายันมาอยู่ข้างหลังประมาณ2 คืบ นี่ ออกตัวพร้อมกันใบมีด อุ้มดินเต็มพร้อมกันอีก นี่ยันมาได้เปรียบขวัญเยอะกว่า เจ้า L50 ใบมีดสวดกันแล้วเอาสวดกันแล้วนี่ มา เอา นี่ หนีออกบ่ออกหนีออกบ่ออก ออกบ่ออกโอ้ยันมาหนีออกเลย ไปเลยครับ เจ้ายันมาถอยไปตั้งหลักประตู ลูกเช้าเจ้าผูต้องควรคู่นายพล มา เอารอเจ้าส้มหน่อย พี่แดง รอหรือเปล่าเอาพี่ส้มถอยยาวครับ งั้นก็คงไม่รอกันแล้ว เอามาก่อนได้เปรียบครับ มาก่อนได้นั่งหน้ามาช้านั่งหลัง มาทีหลังก็ต้องยืนแหละครับ นี่ ไอ้หนุ่มท่อยาวไอ้หนุ่มท่อศพนกปากหางไอ้หนุ่มกองจระเข้ มาดูคุณพ่อไว้จับกันหน่อย นี่บ่แม่นวัยรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าประมาณ20 ปีก่อนนี่แกอาจจะเป็นวัยรุ่นอยู่ ไปเลยครับ เอา ไอ้ตอนนั้นคือพี่เล่ครับ6,600มาดูพี่แดงครับพี่แดง มาอีกแล้วไอ้หนุ่มกองจระเข้ นี่ เต็มสูบ ไอ้หอบไปแล้วล้น ถอย เดินหน้าถอยหลังเกือบ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่น้องนะสำหรับเจ้ายันมาคันนี้ ส่วนเจ้า L50 บ่ได้เบิ่งเลขครับพี่น้องครับเลยบ่จักบ่ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังเอาตอนนี้เจ้ายันมาอยู่ทางดาก ห่างจาก บั้นท้ายเจ้า L50 ประมาณ2 เมตร บี้เข้ามาบี้เข้ามา หนีไม่หนีน้องส้มสมหวังหนีไม่หนีหนีไม่หนีพี่แดงมาแล้วพี่แดงมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหพี่แดงมาตอนนี้ถึงล้อหลังแล้ว ล้อหลังมาถึงล้อหน้ามาถึงล้อหน้าเอายังไง พี่ส้มไม่ยอมพี่แดงถอนคันเร่งนิดหน่อย นี่โอ้โหนึกว่าถอนคันเร่งที่ไหนได้ กระแทกกองดิน แม่กำลังมันเลยครับท่านผู้ชม เอาลุยกันต่อ ถอยหลัง ตอนนี้ เจ้ายันมาถอยนำไปก่อนครับ ห่างจากน้องส้มประมาณ2 ช่วงตัวรถ น้องส้มสมหวังถอยตามออกไป ว่ายังไง เอาปักใบมีดพร้อมกันนะพี่น้องเด้อมันจะได้เป็นตะเบิงนะ รอหรือเปล่า รอหรือเปล่าเอาไม่รอ ไม่รอผมก็ไม่ดีรอครับถ่ายก่อนได้เปรียบ นี่มาก่อนได้หน้า มาช้าได้ใจ น้องแดง น้องแดงว่ายังไงควรตัวออกท่อไอเสีย นี่มาแล้ว น้องแดง มาแล้วครับโอ้โหน้องแดง น้องแดงออกก่อน ออกก่อนได้เปรียบนะครับถ้าแบบนี้ มาแล้วน้องแดง มาถึงตรงนี้ผมก็จะป๋าไปหาน้องส้มสมหวัง น้องส้มสมหวังมาเลยครับโอ้โหเต็มใบสวดฮอดตาไฟโมกกอก น้องส้มสมหวังเสียเปรียบครับควันไม่มี ควันไม่มีครับควันไม่มีเลย โอ้โห ไปแล้วครับน้องส้มสมหวัง เรียบร้อยน้องส้มสมหวังไปตรงนู้นเลยนะครับ ลากดินยาวๆไป เอา มาดูสาวแดงกันก่อน สาวแดงหอบมาอีกแล้ว ส่วนฮอดตาไฟอีกหรือเปล่า นี่ เอายังไงยังไงยังไงสาวแดง โอ้โห มา โอ้ นี่มันต้องแบบนี้ ไปแล้วสาวแดง โอ้เจ็บคอแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อมาอีกแล้วครับ สาวแดง หอบมาล้นๆสาวแดงมาอีกแล้ว นี่ส่วนฮอดตาไฟมอกกอกคือเก่า เต็มระบบ โอ้ อ่ะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มาแล้ว อ่ะผ่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนี้ลาพี่น้องไปสำนี้ซะก่อนนะครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม